มีหุ่นไล่กามาด้วยนะไหนใส่เสื้อขาวๆเสื้อเสื้อคลุมดำๆนะหุ่นไล่กา นะฮะไล่แมลง โอ้สวยมากเลย นะคะนี่ก็คือให้ดูแบบโอ้โหแบบสวน คือปลูกอะไรก็งามเหมือนเกาหลีนะฮะ และ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวค่ะวันนี้มาร้านกาแฟเนาะแต่ว่าข้างๆนี่ก็ปลูกผักกาดเขาเรียกผักกาดอะไรนะบ้านเรา ผักกาดหลุยใช่ไหมที่เขาจะไปทำกิมจิเนี่ยค่ะตอนนี้มันสวยมากเลยคือก้านมันใหญ่มากเลยนะคะนี่อีกประมาณสักเดือนสิบหรือว่าเดือนสิบเอ็ดไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำกิมจิแล้วเป็นผักกาดขาวนะคะเอาไว้ทำกิมจิเดี๋ยวเราเที่ยวชมดูสวนของ
ถ่ายรูปก่อน
นะ ช่วงจังหวะที่เรามาเนี่ยก็คือมันก็เขาเรียกว่าตะวันเริ่มอัสดงใช่ไหมในภาษาไทย นะฮะตะวันใกล้จะลับฟ้าไปแล้วโอ้โหผักกาดดูซิเดี๋ยวให้ดูลูกใกล้ๆบ้านเนี่ย ไม่ใช่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆมือนี่แหละ โอ้โหมันใหญ่มากเลยเนาะ โอ้มันใหญ่ คือต้นหนึ่งก็ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆเนี่ยจะไม่ต่ำกว่าสามหรือสี่กิโลนะบางต้นอ่ะบางต้นก็กิโลกิโลกว่าๆขึ้นไปเนี่ยฮะ อันนี้เป็นสวนผักกาดนะคะที่เขาปลูกไว้ที่จะ ในเกาหลีเขาจะมีเทศกาลเนาะเทศกาลทำกิมจินั่นคือวิธีการถนอมอาหารเอาไว้กินตลอดปีนะคะ นั่นก็คือวิธีการดอง ผักกาดขาวมันจะมีทั้งหัวไชเท้าด้วยนะคะแต่ว่าที่เนี่ยสวนเนี่ยมันก็จะเป็นหัวผักกาด นะคะนี่ค่ะ ต้นมันกำลังห่อแบบใหญ่มากเลย นะคะแล้วก็ดูสวยงามมาก แล้วก็ดูอลังการมากโอ้โหยาวสุดลูกหูลูกตาค่ะก็ปลูกผักกาดกัน นะฮะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นมันเป็นอาหารเขาเรียกว่าเป็นอาหารหลักสำหรับคนเกาหลีเลยวิธีการทำผักกาดของเขาเนี่ยนะคะ วิธีการถนอมอาหารเนาะเพราะว่าหน้าหนาวปีนึงเกาหลีจะทำการเกษตรสั้นๆพอเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยก็คือมันทุกอย่างมันเป็นน้ำแข็งยกเว้นคนที่เขามีเฮาค่ะเขาจะปลูกในเฮาแต่ต้องทำฮีตเตอร์เนาะแต่คนไหนไม่มีเฮาก็จะปลูกไว้แล้วก็วิธีการถนอมอาหารก็คือดองผักกาดนั่นเองค่ะนี่ค่ะ สวนผักกาดไร่ผักกาดเลยค่ะยาวไปถึงโน่นเลย โอ้โห นะในสวนผักกาดข้างนอกนี่มันก็จะมีแคมปิ้งด้วยนะคะมีกิจกรรมแคมปิ้งเนื่องจากว่าที่นี่มันเป็นร้านกาแฟนะ แล้วก็สวยด้วยนะคะทำเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะช่วงคือในเกาหลีมันก็จะมีกิจกรรมครอบครัวในการที่แบบให้ครอบครัวมาเก็บผักกาดด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันนะคะคนไหนจะซื้อเอากลับก็มีประมาณนี้ค่ะมีหุ่นไล่กามาด้วยนะไหนใส่เสื้อขาวๆเสื้อเสื้อคลุมดำๆนะหุ่นไล่กา นะฮะไล่แมลง โอ้สวยมากเลย นะคะนี่ก็คือให้ดูแบบโอ้โหแบบสวน คือปลูกอะไรก็งามเหมือนเกาหลีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งพืชผักผลไม้ของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า สวนอินทรีย์นะคะก็เน้น กลไกในการใช้ปุ๋ยธรรมชาติมากที่สุดแต่เรื่องสารเคมีนี่อาจจะบางสวนอาจจะใช้อยู่นะคะบางสวนก็มีการรณรงค์บ้างแล้วล่ะ นะโอเคค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินเห็นสวนผักกาดเยอะๆนะคะ สวนผักกาดก็ใกล้แล้วล่ะนะคะใกล้จะถึงเทศกาลทำกิมจิแล้วนะคะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ